ดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะ สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง มาพบกับช่องสาววานรนี่คือเก่าค่ะช่องสาววานรคนไกลบ้านเนาะมากินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เอียงพาพี่น้องได้หยังกินแน่นะคะมื้อนี้ เอียงได้อันซุปหน่อไม้ส้มอาหารบ่ได้กินโดนพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มเอียงบ่ได้ซุปใส่ปลาทูเด้ออันนี้ใส่ซุปใส่ปลาทูนาค่ะนะคะ ปลาทูนาแล้วก็บักพริกอันขั่วเฮาแล้วก็หอมขั่วใส่ผักแพรวค่ะพี่น้อง ผักกับเฮาก็สิมีอันผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจากสวนสาวานรผักซี่แหน่ผักอัน โหระพาแหน่ผักแพรวแหน่ค่ะ แล้วก็ผักลวกคะน้าลวกเนาะ แล้วก็อันพริกหยวกลวก ค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆนะคะ แต่ฮักกันเป็นโดนช่องสาววานรก็เป็นช่องน้อยๆแต่สามารถติดตามใน3ช่องทางนะคะ ทั้งเพจ YouTube เพจ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok นะพี่น้อง พี่น้องสามารถรับชมได้สามค่ะ แซ่บพี่น้อง เอียงมันมีวิธีเฮ็ดให้เด้อค่ะเอียงคิดว่าผู้ใดก็เฮ็ดได้เนาะซุปหน่อไม้ส้ม <coughs> มาเด้อพี่น้องทั้งไทยทั้งลาว ทั่วโลกเลยค่ะ เดี๋ยว บ่ได้กินโดนพี่น้องคิดอยากก็เลยไป ร้านเอเชียซื้อมาไว้โดนแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่มีเวลาเฮ็ด แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยเมนูนี่กลับไทยเมื่อกี้ก็บ่ได้กิน <coughs> ซุปใส่ ปลาธรรมชาติเฮาก็ได้เนาะปลาทูก็ได้ แต่เอียงใส่อัน ปลาทูน่าเด้อพี่น้อง บีบเอาน้ำมันออกคักๆแล้วเอาไปคั่ว ผักแพรว งามงาม กินน้ำมาท่านพี่น้อง พอเอี้ยงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เป็นห่วงเนาะ ว่าเอี้ยงบ่สำบายก็ดีขึ้นพี่น้องแต่ก็ยังบ่เซาหายขาด บ่มีไผอยากเป็นนะพี่น้อง เมนูกินฮอดบ้านตอนเนี้ย บ่ได้กินโดน <coughs> กินหอมแดงไล่บัดค่ะ แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนเด้อ หน้าร้อนเอียงสิบ่อึดผักกินพี่น้อง <coughs> เฮาไปอยู่ไสซั่นเฮา ดูก็บ่อึดกินพี่น้อง วิธี เอาหยังใส่ผักให้มันงามเอียง เฮ็ดคลิปไปนะพี่น้องที่ผ่านมา บ้านเฮาอันนี้เป็นหน่อไม้ส้มนำเข้าพี่น้อง มามาค่ะ หิวข้าว <coughs> เห็ดก็ยังบ่พาไปเก็บพี่น้อง ยุ่ง หลายอย่าง เทิงเจ้าของบ่สำบายพร้อม ผักซี่กินบ่ทันออกดอก แซ่บพี่น้อง อย่างซื้อกลิ่นมันค่อนข้างแห้งค่ะ ที่เขาเจ้านำเข้าเนาะ หน่อไม้ส้ม เอามาล้างพี่น้องล้างจนน้ำสะอาดพุ่นละจั่งมาต้ม ใส่จักแพรวมันก็อยากเผ็ดค่ะ <coughs> ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าเด้อพี่น้องที่เป็นห่วง ผักบุ้งก็งามงาม อากาศก็เริ่มเย็นลงจักหน่อยพี่น้อง พริกอันนี้ซื้อมาต้นเดียว ดกดก พริกหยวกเนี่ย คุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเอียงจนจบเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้สาวนอนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเอียงจะพาพี่น้องกินหยังเนาะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย